สวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนชาวเสดอนทุกท่านด้วยนะครับยูฟ่ามาแล้วบิ๊กแมตช์ค่ำคืนนี้แมนยูจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาต้อนรับการมาเยือนเสือใต้อย่างบาเยิร์นมิวนิกมาดูกันใครจะอยู่ใครจะไปนะครับใครที่ตามในครอบครัวต้องบอกเลยว่ายังเดือดครับชุดโครงการชุดงานร้อยนะครับชุดบอลสดต้องบอกเลยว่าแตกเต็มเปี้ยกันทุกวันนะครับเต็มอิ่มกันทุกคนเลยสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันใครที่อยากมาเป็นครอบครัวเรานะครับทางเข้าอยู่ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับส่วนบอลเน้นของเราตัวแรกนะครับมองไปทางไฮโดรเฟนจะเจอกับอาร์เซนอลในบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเตะกันเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า มาดูกันที่ไฮโดรเฟนก่อนเลยฟอร์มถือว่าค่อนข้างดีนะครับเกมยูฟ่าถือว่าเล่นดีพอสมควรสำหรับไฮโดรเฟนสามเกมหลังในเกมยูฟ่าชนะไปถึงสองเสมออีกหนึ่งเกมนะครับส่วนอาร์เซนอลก็จะหนาวๆหน่อยสำหรับช่วงนี้หลังจากฝูงนะผ่านเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับขุมกำลังไม่ต้องพูดถึงอย่างตึงอย่างเข้มนะครับเกมแรกที่เจอกันอาร์เซนอลก็เก็บชัยมาได้ สี่ศูนย์ เกมนี้อาร์เซนอลเล่นแบบชิวๆแน่นอนครับยังไงเกมนี้ด้วยความห่างชั้นผมมองว่าอาร์เซนอลน่าต้อนได้ แน่นอนนะครับบอลเน้นตัวที่สองขอมองไปทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของเสือใต้อย่างบาเยิร์นมิวนิกเตะกันเวลาตีสามครับเกมแรกที่เจอกันบาเยิร์นเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบชนะไปถึง สี่สาม ครับมาเกมนี้ได้เล่นในบ้านแมนยูบ้างแมนยูช่วงนี้เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะโดนกาลาในบ้านนับ ในลีกก็โดนบอดมัดในบ้านอีกนะครับฟอร์มตอนนี้เรียกได้ว่าย่ำแย่เป็นอย่างมากบาเยิร์นฟอร์มยูฟ่าก็ถือว่าไม่ได้แย่นะแม้เกมนี้จะไปเยือนนะครับผมมองว่ายังไงเกมนี้บาเยิร์นมิวนิกพิชิตชัย แน่นอนนะครับตัวสุดท้ายเลยขอมองไปทางโคเปนเฮเกนจะเจอกับ เลอันโซเอ่อขออภัยครับจะเจอกับกาลาตาสลายในบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเตะกันเวลาตีสามมาดูกันที่โคเปนเฮเกนครับฟอร์มไม่ค่อยดีเกมในบ้านแพ้มาสองเกมรวดนะแถมสามเกมหลังชนะไปแค่เกมเดียวเท่านั้นส่วนกาลานะครับโดนบาเยิร์นตบมาก็จริงนะครับแต่ปบตบแมนยูในบ้านครับมาเยือนแมนยูก็โดนตบโอ้โหเกมที่เจอกันครั้งก่อนเสมอกันมา สองสอง ครับแต่ด้วยฟอร์มโคเปนเฮเกนย่ำแย่ผมมองว่ายังไงเกมนี้กาลาตาสลายไม่พ่าย แน่นอนนะครับจบไปแล้วสำหรับสามคู่เน้นๆของเราส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ต้องการมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าเราอยู่ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ